เอาโอเคกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี่อยู่กับผม Foxteeht เองนะซึ่งในส่วนของวันนี้เรามากันแบบเอดู JoJo อีกแล้วนะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Anubis นั่นเองนะเห็นว่ามีสกิลเพิ่มเข้ามาใหม่สองสกิลดิใช่ไหมเออก็เลยมาทำคลิปสักหน่อยนะครับนะแต่อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้รีวิวทุกสกิลเนาะเพราะว่าสกิลอันนี้ยังไม่มานะครับสกิลสามกับสกิล ultimate ยังไม่มาเนาะ เย็ดเคโคตรเท่ก็ได้ลองเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลแรกของ Anubis กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตีธรรมดาก่อนดีกว่านะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะในส่วนของการตีธรรมดาก็ถ้าจะทุเรศนิดหนึ่งนะ อืม <laughs> ดูหัว <laughs> ดูหัวผมดิ ไอ้ยังแม่งเชิดหน้าขึ้นไอ้ทุเรศชิบหายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล E เนาะ อ่ะก็จะเป็นการเอาดาบฟันออกไปข้างหน้ามัน มันน่าจะแทงนะ เอาดาบแทงออกไปข้างหน้านะครับนะแอนิเมชันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนาะ Anubis มันไม่เท่าทักนะครับนะทักอวยมากนะแต่ว่า Anubis รู้สึกจะ ไม่ค่อยสวยอะไร มันมันมันไม่ค่อยสวยจริงๆอะไรนะโอเคนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล R นะครับนะสกิล R จะเป็นการเบรกบล็อก ต่อยไปข้างหน้าป้งประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ อืม นี่ไงปิงหรือเปล่าเนี่ยกูปิงนั่นไงผมว่าแล้วทำไมแอนิเมชันกับไอ้นี่มันไม่สอดคล้องกัน อ๋อประมาณนี้นะครับนะต่อยไม่โดนด้วยเดี๋ยวเราต่อยอีกรอบหนึ่ง อ่าประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของสกิล R นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล T โอเคสกิล T ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะกระโดดถอยหลังออกไปแล้วก็ฟันรัวๆชิงๆกันนะครับนะ <coughs> เอาโหเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้แทรกเข้าไปในวิดีโอนะครับนะขอเสริมไว้ก่อนอย่างหนึ่งเลยนะครับนะว่าในส่วนของวิดีโอนั้นผมไม่ได้บอกว่าสกิล T นั้นสามารถเอ่อการเบรกได้นะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของการเบรกสกิล T นั่นเองนะแล้วก็ในส่วนของสกิล T จะมีแอนิเมชัน Q ด้วยนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะเสริมเข้าไปในวิดีโอให้นะครับ อ๋อปิงขึ้นอีกแล้วนะครับนะไปไปไหนเลยกู <laughs> ปกติมันต้องกระโดดถอยหลังออกไปด้วยนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะสกิลนี้ถือว่าสวยเอาเรื่องอยู่นะในส่วนของสกิล T นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล Q เอ้ยสกิล C Q ที่ไหนละ C นะครับนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับนะ จะเป็นการพุ่งออกไปข้างหน้า อ้อมไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ฟันรัวๆนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล C กันอีกรอบหนึ่งนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับนะ ในส่วนของสกิล C นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ ในส่วนของ combo รู้สึกว่า combo น่าจะประมาณนี้เนาะ ไม่มั่นใจนะ ผมยังไม่ได้ลองกับคนนะครับ แต่เดี๋ยวลองกับ dummy ก่อนแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ฟันสี่ที ปุ๊บ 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 ตัว C แล้วก็ตัว E แล้วก็ตัว T ปุ๊บ ประมาณนี้มั้งครับนะ ในส่วนของ combo ก็คงสกิลมันยังมาไม่ครบนะ ไม่รู้ว่าจะ combo ได้ติดแค่ไหนนะนะ ไม่มั่นใจว่าจะติดชัวร์หรือเปล่านะ ในส่วนของสกิล E แล้วก็คลิกซ้ายนะครับนะ คือตามด้วยคือสกิล C เสร็จปุ๊บ ปกติเราต้องตีสี่ทีแล้วก็สกิล C ใช่ไหม แล้วก็คลิกซ้าย แล้วก็ตัว E แล้วก็คลิกซ้าย ป๊อป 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 แล้วก็ตัว T ประมาณนี้นะครับนะ ไม่รู้ว่าเล่นใน rank มันจะติดอย่างนี้ง่ายหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไปลง rank กันดีกว่านะครับนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ สกิล Anubis ยังมีแค่นี้นะครับนะ ถือว่าไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ไม่เหมือนทักเนาะ มาเลย ก็มาเลย let's go baby ทัก with Anubis <laughs> ช่วงนี้คนน่าจะเล่น Anubis เยอะอยู่นะครับนะ เนื่องจากสกิลมันเพิ่งเข้ามาเลยนะ เฮ้ย Anubis โคตรโหด <laughs> ลูบิดโหดมาก เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่ง โอ้ Anubis โหดมากทุกคนโหดโหดโหดเรื่องเอาเรื่องเลย ทักมันไม่ โอ พี นะครับสำหรับใครที่คิดว่ามัน โอ พี ก็ มันมันมันแก้ทางง่ายอยู่นะเออแต่ว่าคนที่เล่นทักโหดๆมันก็โหดจริงๆนะครับนะ ว้าตัวแตกเลยกู ก็ประมาณนี้นะครับนั่นในส่วนของ เอ่อ Anubis นะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนั่นในส่วนของ Anubis นั่นเองนะถือว่าคนสุดท้ายเล่นก็โหดอยู่นะครับแต่ว่าผมแหลกด้วยนะครับนะสามสิบ เอฟ พี เอส นั่นเองนะก็เลย หลบได้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แต่ว่าก็เอาเป็นว่ามันแพ้แล้วกันนะครับนะก็บ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะไปแล้วบ๊ายบายครับผม